นั่งกินข้าวนำกันพ่อกับแม่น่ะคนให้จักแม่นผลหมากไม้จักแม่นไก่ย่างจักแม่นหมูจักแม่นหยังใส่ถ้วยเต็มหนึ่งใส่ถ้วยข้าวน่ะนะ เออ พ่อกับแม่น่ะห่มสองข้างเลยวันเถาะ
อืมอืม
กินนำเพิ่นพอกินแล้วปุ๊บบัดทีนี้ เพิ่นถามไอ้กินแล้วปุ๊บน้องจำพ่อจำแม่ได้บ่โอ้ยสิไปจำได้แล้วว่าจั่งซี้บอก
โอ้คือภูมิอยู่นี่เลยเห็นบ่ค่ะนำอ้ายไป
นั่นละนั่นละที่นั่งอยู่ทางหลังเจ้านั่นละ
ป้าดจังใดจังไปฝันเกี่ยวกันไก่แท้ว่าเป็นลูกว่าซั่น
เพิ่น บัดทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ไอ้ อิหยังเดี๋ยว บัดทีนี้เพิ่น ก็เลยบอกว่าไอ้ เนี่ย ขอ มึงขอเมื่อวานเนี่ยอยากได้หยังเพิ่นว่าจังซี่เมื่อวานเนี่ยพอดีเห็นปุ๊บแล้วก็นั่งเลยนั่งเพ่งกสิณไปหาเพิ่นน่ะนะ
อืมจ้า
พอดีเห็นตอนที่เบิกทรัพย์ไลฟ์สดถึงหยังนี่ล่ะไอ้คลิปสุดท้ายเมื่อวานเนี่ย
จ้าจ้า จ้าไล่สดเมื่อวานเนี่ยมื้อแลงได้เพจเนาะ
นั่นน่ะไลฟ์สดไอ้ที่ว่าใส่เสื้อแดงๆนั่นไหม
จ้า จ้าจ้า
แล้วที่นี่มีรูปปู่รูปย่านั่งอยู่ข้างหลังกันบ่ล่ะ
จ้า
นั่นล่ะนั่นล่ะครูนั่นเลย ก็เลยเพ่งไปหาเพิ่นปุ๊บที่ไปต้องเอาแม่กับแม่ต้องเอาย่านั่น ก็ปู่นั่นล่ะ บัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่า ไอ้เพอามามีอยากได้หยังเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ปากก็ไว้ไว้คักเด้เขาก็อยากได้เงินนั่นแหล้วว่าจังซี่เนาะ
เออเออ เพิ่นให้เลขบ่หั่นนี่
ให้อยู่
นั่นตัว
ก็อยากได้เงินนั่นแหล้วก็ว่าจังซี่บอกกับแม่นั่นน่ะบัดที่นี่พ่อก็เลยบอกว่า
จ้า
ได้ แม่ว่าได้ ถ้ามันได้แล้วน่ะ สิมาซอยสร้างอันหอ ให้ ได้แล้วให้มาซอยสร้างหอนำเด้อว่าจังซี่มาซอยน้องว่าจังซี่
โอ้เพิ่นให้ซอยซอยอัน น้องสร้างหอสร้างโฮงเพิ่นว่าปู่เพิ่นนำไปบอก FC โทรเข้ามากลางไร่เลยพอดี
แม่น เพิ่นบอกว่า
อ่า
ได้แล้วน่ะให้ไปซอยน้องสร้างหอสร้างโฮงเด้อว่าจังซี่บอกได้
ค่ะ
บัดที่นี่พ่อน่ะก็เลยบอกว่า9339แม่ก็เลยบอกโอ้ย
9339
บ่ พ่อบอกว่า9339โอ้ยแม่ว่ามันสิเป็น93อหยังมันออกไปแล้วนะที่ออกไปหมดก้อนนี่ว่าซั่น
เออ ตัวใดคะนี่
บัดที่ นี่แม่บอกว่า30ว่าซั่น ซ้ำนั่นล่ะไปไผไปมันเลยบัดนี้ 30ตัวเดียว้
30 โอ มีบ่ล่ะเฮาอยู่นี่
053
503
โอ้ยข่อยมีอยู่ได้อ้าย5053แหม
053
ของมื้อนี้เด้ของมื้อแลงนี่
มื้อนี้ละมื้อนี้ละนี่กำลัง
ลาวนี่ละ
แม่นกำลังปล่อยนี่053นี่
นั่นละแต่บัดที่นี่แม่เพิ่นบอกไว้คำนึงบอกว่า
แต่ว่ามัก 540บัดนี้ โอ้
730แค่นั้นเราก็ต่างคนต่างตื่นเลย
โอ้บัดนี้
มื้อเช้ามืดเนี่ยพอดีเมื่อวานเนี่ยนั่งเมื่อคืนนี่ก็นั่งสมาธิครึ่งคืนเนาะ
อืม จ้าตรงพอดีเลย
เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นตำหนักน้ำ
เนาะ
อยู่นี่ก็เป็นตำนานนำได้เหรอ
บ่นับถืออันพญานาคคือกันบ่จ้า
พญานาคอย่างนี้แหละเจ้าชายรัตนมณีเหรอนี่
โอ้อยู่ไสอยู่ไกลบ่จ้าโทรมานี่
ไอ้นี่ตอนนี้พักอยู่เนี่ยเลาะเกือบหอดลังสิตนี่
อืมไปอยู่ทางกรุงเทพบ่
เคยหูจัก เออทางกรุงเทพแล้วแถวไอ้พักอยู่
ครับเอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับผม
แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ
ไอ้นี่นะเลยอยุธยามาเนี่ยก่อนหอดรังสิตนี่
อืม จ้า
นั่นล่ะพอดีมันมาต่อมาคืนมันบอกว่าเป็นลูกชาย้เอามันบอกว่าตามหา
โอ โอ้ ว่างก็มาเด้อบาดนี้
สายเข้ากลางไลฟ์นะ
แต่แม่นว่าได้บอกว่าถ้าแม่นให้แต่มันได้แล้วเพิ่นก็ถามว่าอยากได้หยังมาอัน มาขอ พ่อแม่อยากได้หยังบ้างที่
จ้า
ปากก็ไว้คักปัญญาบอกอยากได้เงินท่านเหลียว
อยากได้เงินแล้วเนาะ <laughs> บ้านเฮาอยากใช้แต่เงินเด้
เอออยากได้เงินว่าพอดีพ่อผู้พ่อบอกว่าเออ
เออ
ได้ว่าท่านเดี๋ยวพ่อจะให้แม่บอกว่าเออแม่ก็จะให้บางที่
จ้า โอ
เออถ้ามันได้แล้วมาถ้ามันได้แล้วเนี่ยมาซอยสร้างหอกับน้องเด้อบางที่อันเนี้ยน้องสาวมึงมันบางที่
้ เออ ปู่อยู่นี่นำไปบอกเพิ่น
น้องสาวในอดีตชาติเด้อบางที่
เออ โอ้
อดีตชาติสุดท้ายเนี่ยเฮาน่ะเป็นพญานาค
สาธุ จ้า
เออเฮาน่ะเป็นพญานาค
ครับหมุนทางนี้นะ
บอกว่านะอันนี้มันน้องสาวแต่ตัวแต่มึงอ่ะมึงอ่ะเป็นได้ไงเป็นพี่ชาย
เบิกทรัพย์ มองไม่เห็น ถอยหลังครับ
ก็เลยเอิ้นได้บักใต้บักใต้วางที่
ใหญ่เกิน
เออ
นั่นก็เลยตามหาวางที่พอดีนี่พ่อแล้วว่าซั่น นั่นแหละนั่นมันได้แล้วก็มาพาน้องอันมาซอยน้องสางเด้อสางหอสางห้องเฮานางที่
จ้า
แล้วบัดที่นี่ ก็ละบัดที่นี่พ่อมันก็เลยว่า3993แม่ก็แย่งเลยบอกโอ้ยไม่เป็น39ยังมันออกมาก่อนอีกแล้ววะ
อื
<laughs> เออผู้แม่นั่นน่ะบัดที่นี่
ม
แม่ก็เลยบอกว่า30ว่าซั่น
อืม
730เด้อ ใช่ว่าซั่นแค่นั้นล่ะตื่นเลย
โอ
ก็เลยสวดมนต์เช้าต่อเลย
้ เพิ่นนำไปบอกพอดีปล่อยตามเล่ามี053มี053พอดี
อืม
เอามันก็ตรงกันตัวล่ะ
ตรงจ้าแล้วก็หาแต่ว่าหันมาหา40
อืม
ก็สิเป็นหยังมากันแล้วก็เอานั่นตัวเนาะ
<laughs>
มากันไหนก็เอานั่นแหละ
เออบอกเพิ่นซื่อๆดอกจ้า
เออ นั่นล่ะเพิ่นบ่ทำไมเพิ่นบอกจังซี่เนาะปัญหามันแม่นเด้มันก็บ่แน่เด้เนาะ
วงกลมไว้ก่อนแต่มันตรงกันอยู่30เพราะว่าเพิ่นเขียนรางวัลที่หนึ่งให้แต่อัน
เออ
บางวันอันจันทร์พุ่นแหม
บางวันจันทร์มันก็ออก
093 053เพิ่นว่า
มันก็ออกกัน มันก็ออก39ไปและเด้
จังว่านั่นนะมันสิมาออก30บ่ซั่นเด้ก็เลยเอา
เออ เอา
053กลับมาปล่อยอีกตัวเก่าเนี่ย
ก็จักแล้วมันก็สิบ่ออกเลขแม่เด้
ชุด 3ตัว
เอาของพ่อไปแล้วก็สิของแม่ซะบัดเนี่ย
FC เพิ่นว่า อันซื้อหยังก็จ้า
ปู่ฤาษีมหาพรหม
โอ้เพิ่นเป็นปู่ฤาษีมหาพรหมเพิ่นฝันเกี่ยวเพิ่นได้03ตรงอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้ปล่อยไปสุดสามตัว
คันมันมี แต่มันมีไล่ก็สิทายตำหนักให้เบิ่งดอก
จ้าจ้าขึ้นไล่อยู่ดอกค่ะมันบ่เต็ม
อืม
อ้าวเดี๋ยวจังไดอันที่ เมมเบอร์ไว้เด้อค่ะปู่ฤาษี
จ้าจ้า
เบอร์ได้เงินต้องถ่ายตรงนี้เนาะเดี๋ยวเมมไปก่อนเด้อจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ลงท้ายกับเบอร์เจ้าของมักพอดีเบอร์บ่อัน 40นั่นน่ะ 940 9
จ้า เนี่ยมี 19 นี่19นี่ลงเลขเล่าวพอดีลงตำลาว
904 เออ
จ้าจ้าเอาซ้ำนั่นก่อนเนาะเดี๋ยวสิโทรหาใหม่
จ้าจ้าอายุวัณโณสุขังพลังนึก
เบอร์ได้เนาะบาทเนี่ย
อืมมาสิทำให้
โทรมากะถ่าย19พอดีเพิ่นโทรมากลางไร่สดเนาะค่ะ เมมเบอร์ไว้ก่อนปู่ฤาษี
อ่ะ FC ถามว่า เบิกทรัพย์ฝันว่ายังไงครับ
อัน เมื่อคืนฝันว่าไปเรียนสูตร
อ่า
นำเขาห้องเรียนแหม่ห้องสอบแหม่ปู่เพิ่นเปิดห้องเรียนเรียนสูตรเลข
อ่าอ่าอ่าครับ
<laughs> สูตรเลขตำเล่า
อืม
<laughs> มันคิดน้ำเลขหลายบ่ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็สอนเพิ่นเขียนใส่กระดานสิล่ะสอนไปเมื่อสู่โต บัดสิลงท้ายเจ้าของก็จับคู่ไปเรียบร้อยแต่จื้อว่าได้
ครับ
จื้อได้แต่ว่าเลขมันติดหนึ่ง หนึ่งอยู่หลักร้อยเพิ่นว่า
อืม ฝันรอบเดียวใช่ไหม
แม่นก็เลยวันสิ168บ่ มันบ่คันได้ออกว่าซั่น บาดนี้เมื่อกี้ปู่ฤาษีเพิ่นเห็นไลฟ์สดเพิ่นได้เขาทักเขามา เพิ่นได้ทักเขามาเพิ่นย้ำให้ 03บาดนี้เมื่อก่อนนี่ฝันว่า
อืม
ไป บ้านปู่ดำปู่เจ้าที่อยู่นี่ล่ะแต่ว่าเป็นเฮียนใหม่สมัยโบราณดอก เพิ่นละเฮ็ดพิธีอยู่อันกลางเลินแหมเพิ่นว่าสิเปิดภูมิบ้านเพิ่นว่า เปิดภูมิบ้านเบิกทรัพย์ย่างไปข้างหัวพอดีนะมาเบิกทรัพย์เขามานี่เขามานี่ว่าซั่น มาเจ้ามาพอดีปู่กำลังสิเปิดภูมิบ้านเพิ่นว่าภูมิเฮียนนี่ละเพิ่นว่า
อืมอืม
เอาปู่คือดีแท้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเชิญเขาไปในงานน่ะในงานน่ะมีแต่เบิกทรัพย์กับเพิ่นสองคนเพิ่นได้ขีดไว้สี่แจงสินะขีดผ้าครึ่งเป็นสี่ล็อกนะ
ครับ
เพิ่นได้เอามือโจกขี้ดินว่างกลางโจกเอามันเป็นหูวงกลมอยู่ใส่กลาง
อืม
เป็น วงกลมอยู่ใส่กลางบาดเพิ่นก็เลยว่า อันให้เบิกทรัพย์เป็นผู้เปิดเพราะว่าเบิกทรัพย์ศรัทธาอยู่บ้านปู่บ้านย่านี่เบิกทรัพย์เป็นผู้ศรัทธาอยู่ภูมิปู่ภูมิย่าให้เบิกทรัพย์เป็นผู้เปิดเด้อเพิ่นว่า เบิกทรัพย์ก็เพิ่นเลยโจกขี้ดินออกให้เบิกทรัพย์ได้ว่า540บ่ข่อยว่า
540
มันสี่เปิดสี่ทิศเด้อเพิ่นว่า มันสิเป็นจังใดพี่น้องว่าก็สิบ่40บ่ก็สิมักหา40หั่นนะ
อืม
ปู่เพิ่นก็เอามือจกลงไปเนาะเพิ่นก็ขีดไว้เป็น4ทิศเพิ่นว่าให้เปิด4ทิศเด้อเพิ่นว่าจังซี่
อ่า
ก็เลยว่าห้วยสิบ่หา40เลยตีว่า40เพราะเพิ่นขีดไว้4ทิศมันจกใส่กลางออกมันดอกเป็นหูกลมๆแหมเป็นวงกลมแหมมันสิมาตามลาวมื้อแลงบ่540นะ40นี่ล่ะ ก็เลยว่าสิมา40บ่อันนี้ก็ฝันซื่อๆพี่น้อง แต่ว่าก็ จุดธูปเสี่ยงใส่กันน่ะได้876มาตรงเลขที่ปล่อยคือ68กับ87ตรงอยู่สองคู่เนาะค่ะ FC กับพิจารณาเอากะโตบ่ได้อยู่ในวงกะซื้อไว้พ่อฟังพ่อได้ทุนขึ้นก็ได้ ลางเที่ยก็ออกโตบ่วงอ่ะนะ โตเฮาวงไว้ลางเที่ยมันก็บ่มา แต่ว่าคันออกโตในวง FC เพิ่นก็ได้หลายตอนนี้กำลังสร้างหอให้ปู่เพิ่นนำไปเข้าฝันฮอด FC เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดนะเพิ่นเป็นปู่ฤาษีเพิ่นก็มีตำหนักคือกัน บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าให้ปู่ทางนั้นมาซอยสร้างหอแหน่เพิ่นว่าเบิกทรัพย์ก็กำลังเฮ็ดนี่ล่ะ ให้เพิ่นก่ออิฐขึ้นแล้วก็แอ้มละเพื่อบ่ให้ฝนสาดใส่บ่หันธูปเปียกหมดเนาะ เหยียบจุดบ่ได้ บาดนี้ก็สิได้เก็บของเขาในหอปู่ก็สิบ่เปียกธูปเทียนเวลา FC มาไหว้เนาะค่ะ
ครับ
ก็สิเฮ็ดหอธรรมอยู่นี่เพราะว่าเป็นหยังคืออยากเฮ็ดหอธรรม ก็สิเชิญครูธรรม ออกมาอยู่มาเป็นหม่องสวดมนต์ใหญ่หม่องนี้นะ
อืม
เวลาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาน่ะก็สิพาสวดมนต์ไปนำก็สิได้เข้าไปขอนำครูธรรมเฮานำสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไปนำปู่ย่าอยู่นี่ก็สิได้ฟังเฮาสวดมนต์นำ
ครับ
ก็ได้บุญเนี่ยเฮาสวดมนต์ไป เทวดาเพิ่นก็มาฟังเพิ่นก็ได้บุญนำเฮาเฮาก็ได้บุญไปอีกจังหนึ่งการสวดมนต์ซั่นดอกผู้ใดดวงตกดวงบ่ดีก็สิ พาเขาสวดมนต์เพื่อเสริมดวงดวงก็สิดีขึ้นเทวดาเพิ่นก็ ยินเฮาสวดมนต์เพิ่นก็สิมาซอยเฮาน่ะแหม
ครับผม
เบิกทราบก็แยกห้องสวดมนต์ไว้บ้านเนาะ ลางเที่ยก็มาหนีมาไหว้ซื่อๆลางเที่ยก็สวดมนต์ทั้งพุ่นลางเที่ยก็มาสวดมนต์ทั้งพี่ก็เลยอยากเอามาสวดหม่องเดียว เพื่อจะให้เทวดาเพิ่นได้ เบิ่งแย่งเฮาเนาะ อันนี้เด่นในวงกลมเด้อค่ะเด้อ
FC ขอติดต่อยังไง
092
เออเขียนใส่นั้นเลยก็ได้จ้ะ
เขียน ฮะ เดี๋ยวเขียนตั้งหากก็ได้ อัน add ไลน์ได้เนาะค่ะลางเทื่อก็สิ add บ่ได้เพราะว่ามันเต็มแต่ก็โทรเอาเนาะ 0928618214จ้าสำหรับผู้อยากมาไหว้หรือว่าอยากร่วมผลไม้แก้บน หรือว่าอยากเฮ็ดหอโฮงซอยปู่กันมีโชคมีลาภอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆก็ได้ หรือว่าอาจจะถูก รายวันแต่ว่าของเบิกทรัพย์นี่เข้าเจ้าไปประจำวันจันทร์ฮอดศุกร์พุ่นเด้ฮอดเสาร์อาทิตย์พุ่นเด้เข้าเจ้าไปอีหยังบุญนี่เข้าเจ้าได้โชคเข้าเจ้าว่า
อืมไปไล่วันพร้อม
ไปไล่วันทุกมื้อพุ่นเด้เข้าเจ้าไปซื้อเองไหม
ค่ะ
<laughs> เฮาก็บ่จัก อันนี้เบอร์โทรนะคะ ส่วนแนวทางนี่ก็ปล่อยสดๆเลยเนาะค่ะเนาะ ทางไลฟ์สดทางช่องนี่ล่ะ
ครับ
ก็สิเห็นกันสดๆเพราะว่าสิไหว้ก่อนจังปล่อยเนาะค่ะแล้วก็
อืม
ขอเรียกเพิ่น ก็สิมาในวงนี่ล่ะ
มัก78แล้วครับผม
ค่ะมันสิมีอันแบบบ่คาดฝันเนาะ
อืม
พอจุดธูปแล้วค่ะไปตรงเลขที่ปล่อยพอดี78 มัน
อืมมัก 78 มัก78อยู่
แม่น
เป็นจังไดล่ะมื้อเช้าคือจังว่าอย่าลืม78เด้อคือจัง
68กับ 78
จ้า
ว่าน่ะแม่
อืม
ที่
มันก็
78
แรกบ่ได้ลงเด้
ใช่78เนาะ
ชอบ 78 นะ
มักอยู่นะมัก78
สา
อันนี้คือมักนะครับผมมัก้
ธุปู่เอ ยย่าเอ้ยกัน
78
78 68
ให้ หอถ้ำแล้วให้สร้างเวียงสร้างวังพญานาคแล้วก็
เออ
ขอให้ถือ2 ทุ่มครึ่งนี่ให้ถือเด้อให้ถือสู้เลขสู้เบอร์สู้งวดเอาโลดเด้อปู่เด้อไปฮอดรัฐบาลไทยพุ่นละอันนี้ตำลาว2 ทุ่มครึ่งตำแซ่บๆเด้อปู่เด้อเป็นเลขประจำวันพุธนะคะเลขมงคล การไหว้มือนี่ผู้ใดมากะแล้วแต่ FC จะพิจารณามักตัวใดสอบตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะ การ เพิ่นก็ให้โชคดูอยู่ได้จนได้เฮ็ดหอให้เพิ่นใหม่เพิ่นตากฝนหลาย ฝนสาดหลายนะคะ
ครับ
เห็นทุกช่องแล้วเนาะ
FC บอกชอบ054ใช่ครับอันนี้ 054เนาะ
เนาะ เบิกทรัพย์ก็ว่าจังสั่นล่ะบาดนี้ FC ผู้อัน เพิ่นเป็นเปิดตำหนักเพิ่นเป็นปู่ฤาษีอยู่รังสิตเพิ่นโทรมาเมื่อกี้เพิ่นว่าปู่อยู่นี่นำไปให้เพิ่น03เขามาตรง053น่ะแหม่ คันสิพิจารณาแล้วมันก็แล้วแต่โชคคือว่าเนาะ
จ้า
แล้วแต่ดวงเบิกทรัพย์ก็บ่ฮู้ว่ามันออกตัวใดดอก แต่ว่า ให้เบิ่งซื่อๆเป็นเลขมงคลประจำวันพุธพุธที่11กันยายน2567ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้ปลดหนี้ปลดสินได้เด้อสาธุขอให้แตกตามตู่เด้อปู่เด้อ
ครับสา
สาธุสาธุ
ส
ธุครับสาธุ
สาธุค่
าธ
ครับสา
ุ
ะ
ธุเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมแต่มักคักคือ78
โอปอมา78อีกแล้ว
ไปสิ
มื้อเช้านี่เพิ่นมักอันนี้ยังก็
อะ
54บ่
ไปสิ
มาเห็น78เพิ่นมัก 78เนาะ
เออ มัก78 อืมมัก 78
แปลกคือกันเนาะธูปอันแรกจุดบ่ออกแล้วแม่เนาะ
78 กับ54โอ้ย FC โอ้ยคุณวิเนตโอถูกใจถูกใจครับถูกใจ
เพราะว่าอัน
ถูกใจถูกใจ
ธูปอันแรกนั้นว่าสิเสี่ยงใส่ว่ามีบ่ในนี้ว่าซั่น
ใหม่บ่ใหม่
บ่ติดแหมบ่ไหม้แหมก็เลยว่าถ้าบ่ไหม้แปลว่าบ่แม่นเลยบ่จุดนะก็เลยเอาอันใหม่มาจังไหม้แตกพร้อมนะธูปแตกครึ่ง
ครับ อืม
อืม
แตกครึ่งสามตัวแตก
แตกกลางเลย
เอาสามตัวแตกเด้อสา ธุ
สา
สา
อยากให้ FC ได้สามตัวละผู้
ธุครับ
ธุ
ใดทำบุญมากก็ให้ได้ขึ้น
ให้ได้ในเด้อปู่ย่าเอ้ยสา
ร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าเด้อสา
ธุ
สา
ธุ
ธุสาธุสา
ให้ได้ได้ปู่ย่าคำบ่
สิ
ธุครับ
ได้แม่อุดรสิบ่มาได้
บ่ถือกอยู่บ่เหรอ
เป็นแนวทางเท่านั้น
ให้แม่อุดรได้ได้
สิบ่ถือกอยู่บ่แม่เบิกอันเพิ่นให้
นะครับผมเป็น
อ่า
เบิกทรัพย์เป็นผู้ เบิกสี่ทิศแหม
โอ
นั่นน่ะ
ให้เป็น้คนเบิกเฮียนเพิ่นแท้ๆเพิ่นให้เฮาเป็นผู้เบิกนะ
อืม อืม
อืม
ให้เฮาเป็นผู้เบิกสี่ทิศแหม
ก็นั่นน่ะก็จังว่า
อืม
สิบ่หา40บ่ซั่นเด้
แต่จังว่าคันอยากให้แม่อุดรมาก็ต้องให้เงิน
เนาะ
จังว่า
กับจันจิราต้องให้เงิน
เฮาก็ตีเอาเพิ่นให้ปริศนาจังซี่นะ
จ้า
เพิ่นให้ผู้เฮานี่เป็นผู้เบิกสี่ทิศ
อ่า
ครับผมเอา
หั้นนะ
สี่ทิศมันก็สี่อยู่แล้ว
ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
FC ครับผมเอาวันนี้ก็
เดี๋ยวเอาว่างไว้นี่ให้เบิ่งเด้อ
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีโชคมีลาภกันทุกท่านเนาะมีโชคลาภเอาเดี๋ยวไปดูตัวเลขกัน
สี่สี่ก็ได้เด้อสี่ทิศน่ะ
อ๋อได้จ้า
ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ย้ำก่อน
เป็นแนวทางนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
โอ้ถูกใจผมยังไง
ใช่ใช่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง
554 กับ 78เนี่ยเนาะ FC เนาะ FC คอมเมนต์มาอยู่
ค่ะ
ที่ถูกใจเลยล่ะ
444
ใจก็ไปเอา
ค่ะตำลาวแซ่บๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
นะ ผมบอกอย่างเดียวครับแม่
ใช่ค่ะ
อย่าพลาดเนาะค่ะเนาะ
สี่สี่
138
ผู้ใดเบิ่งไลฟ์นี้นะคะขอให้ถือให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็ให้ถือ
9304
ถือ
ชุมพรฟันรู้
กองเบิกทรัพย์
ได้บ่
มี FC เพิ่นโทรเข้ามากับบ้านเลขตรงกันว่าปู่อยู่นี่นำไปบอกเพิ่น
อืม
ไปบอกผู้นั้นให้มาสร้างซอยผู้อันผู้นี้เป็นน้องตั้งแต่อดีตชาติเพิ่นว่า เป็นน้องเจ้าเจ้าไปสร้างหอซอยในเด้อสร้างให้พ่อในเด้อว่าซั่นปู่ดำเพิ่นนำไปบอก
อืม
เออก็เงิดอยู่ได้เนาะเพิ่นเห็นเฮาไลฟ์สดซื่อๆน่ะแม่แต่เพิ่นนำเขาไปฝันน่ะนะ ให้เลข03เนาะมาตรงกับเฮาอีก053
จ้า
เอาสอบจังตามพี่น้อง